Beauty B Plus สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นคลิปแรกของรายการ Beauty B Plus รายการเพื่อความสวยความงามและการดูแลสุขภาพค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องรูปร่างและไขมันส่วนเกินต่างๆ ที่ทำให้เป็นปัญหาน่ากังวลใจนอยตลอดวันนี้เราเลยมีเรื่องน่าว้าวๆกับนวัตกรรมการดูดไขมันต้นขาไปเสริมหน้าอก พบกับคุณหมอผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้กับคุณหมออาร์ตนายแพทย์ธรรมรัตน์ จันทร์นวล คุณหมออาร์ตคะ นวัตกรรมนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นในทางการแพทย์เราก็เรียกว่าทำการทำfat transfer นะก็คือย้ายไขมันจากจุดที่เราไม่ต้องการไปใส่อีกจุดที่เราต้องการให้มันเต็มขึ้นมาเช่นหน้าอกหรือ เสริมขมับบุ๋มแก้มตอบเติมร่องใต้ตาร่องแก้มหรือทำให้หน้าผากโหนกนูนขึ้นมาก็ฉีดได้หมดเคสที่ทำวันนี้ก็คือมีปัญหาว่าต้นขาใหญ่นะครับนะแล้วก็บังเอิญว่า มีปัญหาอย่างคือหน้าอกเล็กด้วยนะก็เลยว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เอาไขมันต้นขาย้ายมาไว้ที่หน้าอกซะ
และวิธีการแบบนี้น่ากลัวเปล่าอ่ะ
ไม่น่ากลัวเลยนะครับนะอาจจะมี รู้สึกเจ็บนิดหน่อยตอนที่เราฉีดยาชาเฉพาะที่แต่พอยาชามันออกฤทธิ์แล้วเนี่ยก็จะไม่เจ็บอะไรเลยคนไข้ก็สามารถรู้สึกตัวพูดคุยได้เล่น บีบีเล่นไลน์อะไรได้ตามสบายเลยใช่
แล้วไขมันที่ดูดออกมาแล้วมาเสริมที่หน้าอกจะเสริมได้มากแค่ไหนคะ
ก็เพิ่มได้ครั้งหนึ่งเนี่ยราวๆ100ถึง200ซีซีต่อหนึ่งข้างนะครับนะแล้วก็ อยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมครับก็จะอยู่ได้นานประมาณ อย่างน้อยนะอย่างน้อยคือ2ปีมากสุดคืออยู่ไปเลยตลอดชีวิต
ขั้นตอนในการทำเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็เมื่อเรา ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเนาะหาค่า BMI แล้วคนไข้เช็คเลือดดู ความฟิตร่างกายพร้อมแล้วเนี่ยนะก็ทำการวาดรูปนะวาดรูปในจุดที่จะทำเพราะว่าต้องเป็นการกำหนดขอบเขตไม่งั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยเมื่อเราฉีดยาชาแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดขอบเขตเอาไว้ก่อน
การนำไขมันมาเสริมหน้าอกต้องทำยังไงอะจ๊ะ
ก็หลังจากที่ เรา ดูดไขมันออกมาแล้วนะครับนะก็นำไขมันเนี่ยไปปั่นแยกแล้วเราก็จะเอาเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นเซลล์ไขมัน เมื่อได้เซลล์ไขมันมาแล้วเนี่ยก็จะทำการเติมเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับนะเพื่อกระตุ้นให้เซลล์ตัวนี้พร้อมที่จะนำไปฉีดในเคสนี้ก็คือเราก็นำไปฉีดที่หน้าอกเราจะวาดรูปพร้อมกับที่เราวาดต้นขาเลยนะก็คือกำหนดขอบเขตว่าตรงนี้นะเราจะฉีด ใส่เยอะหน่อยตรงนี้ก็ใส่น้อยหน่อยเพื่อที่จะให้ทรงเนี่ยออกมาสวยเป็นธรรมชาตินะ
การดูแลรักษาหลังจากการดูดไขมันมาเสริมที่หน้าอกต้องทำยังไงคะ
ขอแยกเป็น2ส่วนนะครับนะก็คือว่าการดูแลรักษาคือดูแลรักษาของแผลบริเวณที่เราดูดออกมานะครับนะก็ ทำแค่ ใส่ชุดกระชับไว้นะประมาณ1เดือนนะครับนะส่วนหน้าอกเนี่ยก็จะใส่เป็น อาจจะเป็น sport bra เพื่อ support หน้าอกไว้เท่านั้นเองครับ
แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่ใช้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ ย้ายตำแหน่งจากที่เป็นส่วนเกิน ให้ไปทดแทนและเสริมในจุดที่ที่เราต้องการ ต่อไปนะคะ ก็จะหมดกับปัญหาเจ้าไขมันส่วนเกินนี้สักที แล้ววันนี้รายการ Beauty B Plus ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ในคลิปหน้ารับรองว่ามีเรื่องน่ารู้น่ารู้เกี่ยวกับความสวยความงามและการดูแลสุขภาพมาฝากแน่นอนจ้า บ๊ายบาย